สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สกส.เจ้าภาพเปิดประชุมวิจัยทางการศึกษา ThaiCER 2025 The Education for the Future รองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษา เป็นประธานเปิดการประชุมการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติและนานาชาติ ประจำปี 2568 Thailand International Conference on Education Research ThaiCER 2025 The Education for the Future โดยมีผู้เข้าร่วมจากเจ้าภาพร่วม ได้แก่องค์การยูนิเซฟประเทศไทย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ซีมิโอสเต็มเอ็ด และหน่วยงานสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษาได้กล่าวว่า สำนักงานสภาการศึกษาร่วมมือกับองค์กรพันธมิตร 15 แห่งหน่วยงาน ด้านการศึกษาจัดงานภายใต้แนวคิด การศึกษาเพื่ออนาคต เป็นการเรียกร้องให้มีการดำเนินการท่ามกลางความท้าทายจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประชากรศาสตร์ และความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ขยายวงกว้าง ระบบการศึกษาต้องมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ ในการยกระดับคุณภาพและความเสมอภาคทางการศึกษา ผ่านนโยบายที่อิงหลักฐานเชิงประจักษ์ นวัตกรรมดิจิทัล และการพัฒนาทุนมนุษย์อย่างรอบด้าน วิสัยทัศน์ของเราคือการพัฒนาประเทศไทยให้เป็นสังคมแห่งความรู้ มีความยืดหยุ่น สามารถแข่งขันได้ และพัฒนาอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
งาน ThaiCER 2025 เรามีเป้าหมายสำคัญก็คือวันนี้จะเป็นการนำเอาประสบการณ์ในระดับนานาชาติ ในการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาผ่านงานวิจัยนะครับ ซึ่ง ก็มีวิทยากรที่สำคัญมากมาจาก OECD นะครับ เนื่องจากตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังสมัครเข้าเป็นสมาชิก OECD นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ทบทวนบทเรียนจาก หลาย ๆ ประเทศนะครับที่เขา ยกระดับคุณภาพการศึกษาเข้ามาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้จากนานาชาติด้วยนะครับ แล้วก็เป้าหมายอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือว่า เราต้องการยกระดับคุณภาพงานวิจัยทางการศึกษาของประเทศไทยนะครับ ทางสภาการศึกษาเรากับทาง ทางกสศนะครับเราจะร่วมกันจัดตั้งสมาคมการวิจัยทางการศึกษาที่เรียกว่าเทรานะครับ Thailand Education Research Association ซึ่ง เมื่อเราตั้งสมาคมตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับเราจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ World Education Research Association หรือ WERA นะครับวันนี้เราเชิญ ประธานของ WERA อดีตประธานของ WERA มาเลยนะครับเพื่อที่จะ ได้เห็นถึงความกระตือรือร้นของประเทศไทยในการที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาและคุณภาพงานวิจัยของเราครับก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมการประชุมวันนี้ก็มีทั้งคณาจารย์ นิสิตนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษารวมทั้ง นักวิชาการที่ให้ความสนใจทางด้านการศึกษาชั้นนำของประเทศเลยนะครับมีอาจารย์ผู้ใหญ่หลายๆท่านเข้ามาร่วมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ เราได้มีเวทีทางวิชาการที่ทำให้เราได้เรียนรู้ไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับจากประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะครับ แน่นอนครับงานวิจัยถือว่าเป็น กลไกสำคัญในการที่จะกำหนดนโยบายหรือว่ากำหนดทิศทางการศึกษาที่ถูกต้องนะครับขณะเดียวกันงานวิจัยเองมันก็ต้องมีมาตรฐานของมันนะครับเวร่าเนี่ยเขาเป็นสมาคมนักวิจัยซึ่งรวมสุดยอดของนักวิจัยทั่วโลกนะครับอยู่แล้วก็การที่เราจะยกระดับงานวิจัยของเราขึ้นมาได้ก็ต้องทำสองส่วนก็คือ 1ตัวศักยภาพของนักวิจัยเรานะครับกับ2ตัวคุณภาพของงานหรือประเด็นที่เราวิจัยนะครับซึ่งการที่เราเข้าไปอยู่ในสมาคมเวร่านะครับแล้วก็เราจะมี ช่องทางที่เราจะเผยแพร่งานวิจัยแล้วก็นำเอามาตรฐานของเขาเนี่ยมาใช้ในการเทียบเคียงนะครับเพื่อที่จะช่วยในการสนับสนุนนักวิจัยทางการศึกษาของประเทศไทยขึ้นมาซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น กลไกสำคัญมากนะครับที่เราสภาการศึกษาเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานที่จะต้องกำหนดนโยบายอยู่บนฐานข้อมูลสำคัญเนี่ยนะครับแล้วก็งานวิจัยที่มีคุณภาพนโยบายที่จะมีคุณภาพก็ต้องมาจากงานวิจัยที่มีคุณภาพครับ